สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำพาพี่น้องมาเบิ่งควายใหญ่ควายงามเนาะครับเนาะอีกฟาร์มหนึ่งครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดีครับพ่อทองสุขครับมื้อนี้เป็นเจ้าของฟาร์มเป็นเจ้าของควายใหญ่ควายงามครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผม
มื้อนี้ มีแนะนำสายพันธุ์ใดครับเนี่ยพ่อ
ไอ้นี่ ดาวเลี้ยง ลูกของดาวเหนือครับ
เจ้าดาวเลี้ยง
ครับอายุสองปี สองเดือนครับ
สองปีสองเดือน
ครับเขาซื้อดาวเลี้ยง เออลูกดาวเนี้ย เนี่ยเขาไอ้สายของไอ้ สุรินปานสุรินเมียเขาสายปานสุริน เอาเอาเอาดีๆดูละแต่เบิ้งสิแค้นสิแค้นครับเออไอ้นี่หอก็มายุ่มเขาได้ ได้ปีหน่อยๆเลยแล้วครับ ผมมามาเดือน
สอนได้พร้อม
ครับผมครับครับครับสิแค้นผมมามาเดือน มกราครับมกรามันหันได้ปีมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเขามายุ่มเขาได้ปีสี่เดือนครับ
โอ้
ปีสี่เดือนผมเอากล้วยมาปีมันได้สิบเดือนผมมาสิบเดือนครับ
สิบเดือน ได้ไม่ได้มาที่แรกค่าตัวเท่าไหร่เหรอครับ
ค่าตัวกับ สิบหนึ่งครับ
สิบหนึ่ง
สิบหนึ่งเขาเดือนหนึ่งนี่
แสนเอ็ด
เขาเอา เขาเดือนละหมื่น สิบหมื่น
เออโอ้ครับ
สิบหมื่น อืมวันนี้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่พ่อเทพบาทนี่ อันนี้
ไปพ้น
เนี่ยมหาพ่อเทพบาทที่ มาพี่มาพี่
พี่คนเบา
เออปลาสิเว้าเว้าเลย
ไอเดียวไว้เป็น
เว้าเลย อ้าวอ้าวมามามา
พ่อบอกมันบ่ครับเนี่ย
เอามาชิดเท้าลูกชิดเท้าชิดเท้าอย่ามาอีกอย่ามาอีกลูกมาชิดเท้าชิดเท้าดีๆชิดเท้าดีๆลูกชิดเท้าดีๆชิดเท้าชิดเท้า
ให้พี่เบาดู
เออชิดเท้าชิดงามๆลูกงามๆงามๆสวยๆสวยๆเออโอเค อ้าวขวาด้วยเนี่ยชิดแค่นขวาขึ้นด้วยลูกขวาขึ้นโอเค อ้าว เอาซ้ายขึ้นลูกซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นลูกซ้ายขึ้นซ้าย โอเค อ่าหมอนี่ปีสองปี
อย่าจับคุยพี่
สี่เดือนครับ วันที่ท่านว่าในปีเนาะสองปีนะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาสองปีห้าเดือน
เอามือออก เอามือออกเอามือออกเอามือออก พี่ดา
สองปีห้าเดือน
ครับ
เอามือออก
อันนี้พรเทพ
พรเทพ
พรเทพมาจากไอ้ไอ้ลูกปังปังแปดริ้วครับ
ปังแปดริ้ว
ครับลูกปังแปดริ้วมาจากแปดริ้ว อ่าหมอนี่ก็ จะค่าสูงจังหน่อย
อืม
ผมเอามา
เอามาเท่าไรครับ
เศร้าหนึ่งครับ
เอามาเศร้าหนึ่ง
ครับ
เอามือ
เอามาปีหนึ่ง
อย่าบายคุยพี่
เศร้าหนึ่งปีหนึ่ง
จะเศร้ามือ
อย่าบายคุยพี่
ครับ
อืมเศร้าหนึ่งสองแสน
ครับ ครับ
ครับโอ้
ตัวนี้อยาก
ชี้ได้ครับชี้ได้
สมมติว่าสมมติว่ามีผู้อยากมาให้ราคานี่ พอสิปล่อยอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ของลูกไส้สั่งบอกว่าท่านได้เปิดราคาครับ
บ่ทันได้เปิด
ครับเขาบอกว่าสี่สี่สิบเนี่ย
เออ
มาให้บ่จ้ามีผู้ว่าให้บ่
เปิดบ่ ครับ เขาว่าสี่สิบเปิดบ่ว่าท่าน
โอ้มีผู้มาให้เราสี่สิบ
ยังบ่ทันได้เปิด ครับ แต่ว่าอีอีนั่นนั่น ไปอุดรเขาให้เศร้าสองอัน
โอ้อันนี้ให้เศร้าสองแล้ว
เศร้าสองผมก็เลยบ่ว่าจังไหนเพราะมันเป็นเด็กน้อย ผมยังอยากเบิ่งเขาอยู่ว่าให้
จ้า
อยากเบิ่งลูกเขาสิมาเฮ็ดแม่พันธุ์น่ะนะ
โอ้
แต่ว่าซุ่มตะเกาซุ่มได้
ท่านละท้องมันว่าจ้าพ่อ
ครับ
บ่ทันได้ท้อง
โอ้ตัวนั้นยังเป็นน้อยๆอยู่จ้านั่นไปแล้ว
ครับ หน่อยๆแต่ว่า
แม่สาว
นุ่มน้ำมันจะไปจูงมาเนี่ย
มันหนึ่งครับ บาทนี้ ซุ่มตะเขตะขานเขาเลี้ยงมาแต่น้อยเท่าไงเกิดมาเขาเลี้ยงเลยบาดเนี่ย ขายไปขายมาบาดเนี่ย <laughs> อันนี้เขา พูดเขาเจ้าอยากไปเลี้ยงเขาเจ้าคุ้มไม่เปิดอยู่เปิดสามสิบเปิดว่าว่าท่านยังมันเปิดครับวะ
ตัวใดครับ
เนี่ยตัวเนี่ย
ตัวน้อยๆ
แต่ทีนี้เนี่ยเขาเขาให้เราเศร้าเศร้าสองเราหนะ
เขาให้เศร้าสอง
ครับผมก็เลยบอกท่านได้เปิด
เออบ่ทันได้เปิดเนาะ
ว่าท่านได้เปิด
ครับ
เพราะว่ายังหักยังนั่นเขาอยู่จากให้เบิ้งเขาได้ลูกซะก่อน
เออครับ
ว่าเขาสิได้ลูกไปจังไหนลูกใดยังสินะพอมันมันจะมันจะหายากจังน้อยลูกไอ้ ดาวเนี้ยเนี่ย
ดาวเหนือบ่ครับ
ครับดาวเนี้ยก็เป็นลูกเพชรอุดร
อืม
อันนี้เป็นเป็นหลานเพชรอุดร
พรเทพเป็นเจ้าของ
เออก็ไปจากไอ้ศรีธาตุ ตระกูลมันอยู่จากศรีธาตุจากพ่อเมียนคือเขา
มาพี่มา
พ่อเมียนไม่ใช่คือเขา พ่อเจ้าของเบิ่มเหมือนมั้ พวกนั้นไอ้พวกไอ้ดาวเนี้ยพวกเพชรอุดรกับลูกเบิ่มคือเขา เดี๋ยวเบิ้งใส่เบิ้งขาชิดเท้าดูลูกชิดเท้างามลูกชิดชิดตับตับตับไปลูกตับไปนิดเดียวนี่ลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
คลิปนี้นะครับมาฝากพี่น้องเฮาเนาะมื้อนี้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว
บ่แม่นพอเราสิเลี้ยงแต่ ควายใหญ่ควายงามเนาะครับเราก็เลี้ยง
ครับ
บ้านก็มี
ควาย พันธุ์พื้นบ้านก็มีครับ
โอ้ย <laughs> ที่นอนน้ำ
ครับ
ไถหน้ากันเที่ยวกันแต่ก่อนกันได้ครับ
อันควายควายใหญ่ควายงามนี่คือว่าพ่อหัวกระเจียวมาที่หลังจาก
ครับหอก็มาที่หลัง
โอ้จากควายพันธุ์พื้นบ้านเฮา
จากควายพันธุ์พื้นบ้านเฮาแล้วคิดว่าจะมาสมพื้นบ้านเฮาซุมนี้ขยับฝ่ายพันธุ์เฮาก็บ่ได้ลงทุนหลายจริงๆนะครับ
เริ่ม เออ เอาเจียว สายพันธุ์พัฒนาขึ้นมาใหม่ปรับปรุงขึ้นมา
ครับผม ครับแต่ว่าก็เลยเอาจุดแม่เนี่ยเขามานำจากตัวหนึ่งซะ
โอ
เออ้
ครับ
ให้ให้ให้มันมีจุดเด่นซะผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
อืม
ซุมนั้นก็เฮาก็คอยขยับพันธุ์ไปขยับไปจังซี่นะเพราะว่าทุนเฮาบ่หลาย
ครับ ตามงบตามทุนเฮาเนาะครับเนาะ
ไอ้ราคาแล้วเนาะจ้ะเนาะเศร้าแล้วนึงแล้ว
ครับผม ครับ
หลังจากที่พอเราซื้อมาสิ
สิบหนึ่งแหละครับ
สิบหนึ่ง
ค่ารถอีกหกพันก็เขาจะว่าสิบกับหกพัน
เออ นี่ก็ให้เศร้าหมื่นแล้วจ้านี่
ครับเดี๋ยวนี้เขาให้มาหอดเศร้าหมื่นเศร้าสองหมื่นแล้วครับเดี๋ยวนี้
เจ้าสองหมื่น
อืม
ก็ยังบ่
ก็ยังบ่ทันได้ว่า
ก็ยังบ่ปล่อยเฮาอยากเบิ่งลูกมันเนาะ
บ่ปล่อย อยากเบิ่งลูกมันพอมันมันยังหน่อยอยู่
เออครับ
พอเรายังหักอยู่จ้ะยังอันนั้นอยู่ยังอยากเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งก่อน
ยังหักอยู่อืม แล้วเขาก็เชียงพร้อมครับ
ครับ
เชียง
แม่นอยู่จังว่าผมจับจังซี่ก็อยู่
อืมบ่ดุ บ่เป็นหยังครับกลางหน้ามาจับบ่เป็นหยังอืมเชียง
ครับ
ประเภทกินครับประเภทกินเนี่ยว่าแต่มันเขาก้มหน้าลงเลยเนี่ยเขากินลูกเดียวแล้วครับเขาไปสดเลย
การเลี้ยงบ่แตกต่างกับควายพันธุ์พื้นบ้านเฮาเนาะ
บ่แตกต่าง พื้นบ้านเขาครับเลี้ยงพื้นบ้านเขาเลย
ครับ
เพียง
สูง
เลี้ยงใส่กัน
แต่ว่า
เท่าไหร่จ้าพ่อ
เลยแม่นบ่
ครับ
สูงเท่าไหร่จ้า
สูงอ่าร้อย ร้อยสามสิบสี่ครับ
โอ้ยังน้อยอยู่เนาะแกยังน้อยอยู่
ครับ หน้าสามสิบสี่หลังนี่สามสิบหกครับ
อืม
งามครับใหญ่
แต่ว่าเขาเขาเขาต้องเชียงเนาะครับสายนี่
อืม
สายเพชรอุดรสายนี่เขาต้องเชียง เขาเป็นพื้นบ้านเขาโอ้ยมาบ่ายมันจะได้บ่ละบัน <laughs> มันจะบ่วนแล้วกองลองกองลองกอง
พอแนะนำสถานที่นะจ้าว่าถ้ามีผู้สนใจ อยากเข้ามาเบิงควายงามจ้าพ่อหยังอยู่บ้านหยัง
โอ้ อยากเขามาเบิ่ง กับ เขามาโคกสว่างเนี่ยแหละครับบ้านโคกสว่าง ตำบลมาเล่าเพื่อนเนี่ยพอต้องสุกบ้างเนี่ย
อืม
พอท้องสุกเนาะจ้า
พอต้องสุกที่รักษาสัตว์ล่ะครับ
จ้า
พวก เลี้ยงสัตว์ฉีดยาสัตว์ยังก็มาคุยกับเราได้นะครับ
จ้า พอมีเบอร์โทรบ่จ้า
เบอร์โทรผมนี่ศูนย์แปดหนึ่งครับ
จ้า
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกศูนย์สี่เจ็ดแปดสามครับ
อ๋อจ้าโทรหาพ่อทองสุขเนาะจ้าเนาะ
ครับ ครับ
ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงอยากศึกษา
สนใจอืม อยากศึกษาเลี้ยงเพราะว่าเขาเขา
พอเราเทิงเลี้ยงเทิงรักษาเด้อจ้า
อืม
ครับ
พอทองสุขเนาะจ้าเนาะ
ครับเขาเขาเกิดมาพอกับแม่ผ้าอยู่กับข้วยหล่นนะ
เออครับเกิดขึ้นมาก็เห็นรถ
เห็นหล่นนะ
อืม
<laughs> ก็เลยผูกพันมาแต่พู้นเนาะ
ผูกพันมาแต่ตาไหนวันต่อไป
นี่นี่เฒ่าแม่จ้ะเฒ่าแม่แม่ทั้ง
บาดนี้ไปเห็นเพิ่นเลี้ยงควาย
จ้ะแม่
งามๆมาออกช่องนั่นช่องนี้ก็จักได้บาดนี้อยากมาลอง
เราเลี้ยง
อยากลองเบิ่ง
เบิ่งของเจ้าของ
ครับ
ครับขยับสายพันธุ์เบิ่งจังซี่นะอืม
อันนี้คือได้ยินว่าลูกสั่งมาให้ว่าซั่นบ่พ่อ
คือแต่ลูกสร้างมาแต่กี้เฮาก็บ่กล้าดอกครับเพราะว่า เขาซื้อกันตัวละแสนสองแสนเฮาก็บ่มีกระตังแม่นบ่
โอ้ เออ
เฮาก็เลี้ยงไปตามบาดนี้ลูกไปเมืองนอกเมืองนาก็เลยมีเงินจักหน่อยก็ไปเห็นสายนั่นสายนี้ก็เลยอยากได้ ก็เลยมาลองเบิ่งสินะครับ เอาเอามันมาได้แหมเอามาใกล้ๆกัน <laughs> เออ
ก็เลยติดใจเลยแม่นบ่ครับผม
ติดใจเลยครับบัดนี้
อืม
แล้วเอามาเลี้ยงกับบ่แตกต่างกันกับควายพื้นบ้านเฮาเผลอๆกินดีก็พื้นบ้านเฮาอีกแล้วก็นิสัยเชียงดีอืม
เชื่อ
ยาเงียนๆเฟี้ยงแหงเฟี้ยงเขากินหมด เออขันยามมื้อแลงเฮาก็สิเหลือตัวเฮาก็สิอาจจะมีหัวอาหารกับห้ำแหน่ผสมให้เทื่อละ ประมาณตัวละโลไปจังซี่ล่ะครับ
อืม
ยามมื้อแลงเสริมให้
ครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งครับพี่น้อง
แม่นอาชีพมัน
ที่เสริมรายได้ได้ดี
เสริมรายได้ดีครับ
ครับ
บาดนี้เสริมรายได้ดี
ครับ
บาดนี้สิ่งที่สำคัญหนึ่งเฮาได้ผูกพันกับสัตว์บาดนี้พื้นที่เฮามันก็สิ
เออ
กินแล้วก็สิขี่ใส่มาครับส่วนว่าเฮาก็ได้ฝุ่น
เออ
เออแล้วสิ่งแวดล้อมเป็นปูเป็นปลาเป็น กบเป็นเขียดมันก็มาอยู่น้ำขี้ควายแม่นบ่ครับ
ครับ
เออ มันมันมันก็เป็นวิถีชีวิตของ
ครับ
ชาวนาเฮาปกติมันก็เลี้ยงควายแล้วก็สิมีนกเลี้ยงจับ
เออครับ
น้ำควายเออน้ำแต่เฮาก็ไปเลี้ยงมันโอ้เวลาเขากินเฮาก็เบิ่งเขามีความสุข สบายใจอย่างหนึงมันเอาไปบาดเฮา มันก็เป็นรายได้เสริม
ครับ
หลังจากเฮาเฮ็ดไร่ไถนาแล้วบัดนี้ผูกพันเฮาก็สิอยู่น้ำไร่น้ำนาหากินธรรมชาติเฮา
กล้วยงามพันสายสอง
บัดวิถีชีวิตเฮาก็สิคืนธรรมชาติคือพ่อแม่เฮา
อืม
พามาจังซี่เราเฮาบ่ต้องคิดเลยว่าสิมีสารเคมีหยังบ่
อืม
แม้แต่เฮาเฮ็ดนานี่เฮายังบ่ใส่ปุ๋ยเคมีมาสามปีแล้วครับ
ครับ
เฮาใส่พวกปุ๋ยชีวภาพแล้วก็ส่วนใหญ่เขาเน้นพวก มูลสัตว์นี่แหละครับ
มูลสัตว์เนาะ
มูลสัตว์ใส่ให้
เขาเลี้ยงภายในเขต
ครับ ครับต้นทุนเฮาก็ลดลงมาบัดนี้สิ่งแวดล้อมเฮาก็บ่เป็นพิษแล้วครับบัดนี้ ย่างไปใส่ก็
นี่นะ อุ้มขี้หลังเนี่ย
หืม
อุ้มขี้หลัง
<laughs> โอ้ยหลานก็ได้เนาะเอา
โอ้ได้ความรู้
เอา นานหลาน
สาระน่ารู้หลายครับ
อืม วิถีชีวิตคนรุ่นใหม่นี่เฮาก็เรียนรู้แล้วครับ
อืม
เรียนรู้เพราะว่าคนโบราณรุ่นเก่าเพิ่นอาจจะใส่ วัสดุของ นำภูมิประเทศมาเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังบาดนี้อาหารเสริมเฮาก็สิอาจจะมีหญ้าปลูกน้อยเพียงที่ละครับ
มีปลูกหญ้าให้พร้อม
ครับปลูกหญ้ามีหญ้าปลูกเฮาสิพวกหญ้าหวานพวกเนเปียพวกแพงโกลาลูซี่แบงที่ละครับ
มีพื้นที่เลี้ยงพร้อมเนาะครับ
พับพื้นที่อยู่นี่
พื้นที่เลี้ยงมีหลายปานใดครับจากไรครับพ่อผม
พื้นที่ผมปล่อยอยู่นี่มัน
มากว้างกว้าง
ห้วยมันก็บ่เป็นร้อยกว่าไร่อยู่บ่ครับ
เป็นร้อย
ทั้งป่าทั้งทุ่งนั่น
ครับ ครับการจะเลี้ยงควายควายทั้งหมดมีจักตัวทั้งควายอันเนี้ย
พี่ดา พี่ดา
เทิงเบิดนี่สิบห้าตัวครับ
ครับพูดนะครับ
ตา
สิบห้าตัวที่มันนอนน้ำนั่นล่ะ
ควายสิบ
ฝูงนั่นล่ะ
ตา
ห้าตัวต้องมีพื้นที่
ครับ
พี่เป็น
กล้วย
เพียงพอพร้อม
เจ้าของกล้วยบักสวงใบดอง
พื้นบ้านสิบสาม กล้วยสายกล้วยงามเฮานี่สองตัวจ้ะ
ครับ
ครับ
มีแต่แม่งามๆกับพ่อถือพอบอกเลยนี่
พรเทพสายฝั่งแปดริ้ว กับแม่ดาวเรื่องลูกดาวเนื้อสายเพชรอุดรครับ พี่น้องหนาหนาสายเนื้อสายหนา
พี่ดา
อ่าตรงตรงลูกตรงยืนงามลูกยืนงามเพิ่นเบิ่งยืนงามลูกยืนงามยืนงามยืนงามลูกยืนงามคิดเท่าลูกคิดเท่าคิดเท่าขึ้นเบิ่งดูคิดเท่าด้วยนี่
ตัว
ยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆเออยืนดีๆยืนดีๆขามาขามาลูกขามาคิดเท่าคิดเท่าดีๆคิดเท่าดีๆคิดคิดเท่าเออ เออยืนดีงามลูกงามงามงามลูกงามงามงาม
เอาบักก็บักไห้ถอยดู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 
อย่าเห็นมันแห้งเลยแม่หรอก
มาละ
เออพ่อพ่อลูกพ่อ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 
อ่าอย่าไปตีมัน
อืมร้านก็สำคัญนี่ร้านก็ได้บ่ได้ขี่บ่ยอมเนื้อนี่
งามครับงามสองแม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปตีมันตรงไหน
งามครับหนาบ่ครับพี่น้อง
นะ
ขอมาเบิ่งได้เด้อครับอยู่บ้านโคกสว่าง
ว้า
ของ ของพอต้องสุกนะครับ สวยงาม แม่ดาวเรื่องกับ เจ้าพรเทพครับ รับผสมจริงพร้อมนะครับราคาเท่าไหร่เนาะพ่อผสมจริงเนี่ย
พรเทพ ผสมจริงผมบ่เปิดแพงนะครับผมเปิดแค่พันห้า
ครับรับผสมจริงพันหาครับพี่น้อง
เพราะว่าพี่น้องก็ พื้นฐานเนาะก็มันก็หายากเนาะเงินพันห้าก็ถือว่าหายากสำหรับ
ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้ผลงานถ้าได้มีแต่ว่าติดติดท้องเรามันบ่ครับเดี๋ยวนี้อ๋อครับ
เออ ว่านี่มี ครับ ครับ เจ้าพี่น้องก็ว่าห่วยพันห้าก็ยังว่าแพงอยู่เนาะว่าท่าน
<laughs> โอ้ราคาบ่แพงครับพันห้าร้อยบาท
เออ โอ้ยตั้งเฮาสมหลอดเขาก็ยังบักเก้าบักไก่ท้องใบเขาก็ล่อกันสามพันแล้วมั้งล่ะสมหลอดพอทำแต่สองพันห้าแม่นวะ
ประกันติดเลยมันบ่พอ
ประกันติดเลยถ้าบ่ติดกลับมาทับไหมครับบ่เอาอีกเอาเทียเดียวเท่านั้นเออแกก็แม่มาผมเอาเทียเดียว
ไป
อืม
นะครับเด้อ
มันหอก็ได้สองปีห้าเดือนนี่ครับยังบ่ทันได้รีดน้ำเสียเบิ่งเบิ่งจับมาเถอะคิดเท่าคิดเท่าลูกคิดเท่าคิดเท่าคิดเท่าเอองามๆลูกงามๆงามๆงามๆ
นะ
โตพร้อมครับ
แต่ฉันไม่ลงนี่ตาจุงด้วยลงได้
เออ
อย่าบายเว้ย อย่าบาย
เขาบ่ให้บายเขาเพียงหลายนี่ หลาน หลานเขาก็ได้เขาอนุบาลหกปีนี่
เออ
มักเพื่อนนี่มักคุ้ยไปสนามอุดรก็ไปศรีธาตุก็ไปชี้บ่อยชี้ก็ชี้ <laughs> บ่อยจูงก็จูงมักเพื่อนเนี่ยเออ
เอาให้พ่อฝากพี่น้องคนเลี้ยงกล้วยน้ำกันนะครับสุดท้าย
ฝากพี่น้อง เลี้ยงคนเลี้ยงกล้วยน้ำกันเด้อครับเด้อแต่ว่ามันมันก็เป็นรายได้เสริมแต่ว่ามันก็ต้องใส่เวลาในจักน้อย เออเขาก็ไปเรื่อยๆครับเลี้ยงไปเรื่อยๆสองปีสามปีที่ปีโอ้ยตั้งแต่เขา ซื้อรถคันหนึ่งส่วนจะจุบงวดเขาก็ห้าสิบหกสิบงวดแม่นบ่เจ็ดปีแปดปีเผลอๆรถห่างแล้วบัดนี้ อืม ว่าในควายเนี่ยคันเฮาเลี้ยงฮอดห้าปีหกปีนี่โอ้ยเฮาสิไปไว้จังไดบัดนี้ เฮาก็ แต่ว่ามันมันเป็นอาหารเสริมใส่เวลาเนี่ยจักหน่อยอืมคันคันพื้นบ้านเฮาตกออกมาเนี่ยมันก็คอรอแค่แหลมมันก็จะเป็นอยู่ดอกหมื่นกว่าบาท สองหมื่น เออคันจังซี่พอเขาจังซี่แมวสิตกมาผมซื้อเขามาสิบเดือนเขาเก่าเดือนละหมื่น เป็นสิบหมื่นละบาทเนี่ยมันก็แตกต่างกับของเฮาปีหนึงเขาขายได้ สองหมื่นของเขาปีหนึงมันเขาจะขายเป็นแสนจังซี่นะ
เชิญชวนให้ผู้
ชวนชวนให้
เลี้ยงเนาะครับเนาะ
ผู้เลี้ยงครับ
ครับ อนุรักษ์ควายไทยควายงาม
อนุรักษ์ เออ
ครับ
ที่สำคัญเท่ากับ มันก็เป็นวิถีชีวิตแล้วก็ เฮาเฮาก็จะอนุรักษ์
อืม
ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานำเผยเผยให้ลูกหลานรุ่นใหม่เขาฮู้จัก เออเลี้ยงควายเนี่ยมันเลี้ยงยากบ่เลี้ยงง่ายบ่ได้จังได
น่น่
จักปียังพอได้ขาย
น่มาแล้วมาแล้วไปหามัน
อย่างขี้ไร่สอบนึงเฮาก็ได้ขายแล้วครับสี่สิบหรือห้าสิบบาททีมัน นั่น
อืมครับนั่น
เป็นเงินแล้วเด้หั่น
ได้ครับได้
รายได้แล้วเด้หั่น
บ่บ่ไปเลยบ่
บาดนี้เฮาจะมาใส่หน้าเฮามันก็
บ่บ่
ปรับสภาพดินเฮาขึ้น
เหลา
ธรรมชาติแม่นบ่ล่ะ
หนึ่งใช่
ดินก็บ่เสียละบาด
เหลาเนี่ยเหลาเนี่ย
แต่ว่าคนรุ่นใหม่ซุมื้อนี่มันก็อยากมีไว้อยากได้หลายๆ
ครับ
คันยากก็บ่เอาละบาดนี่เออ
ผมเห็นซุมื้อนี้
เออ
บ่ว่า บ่มีแค่ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นเลี้ยงควาย
หมดครับคนรุ่นใหม่แฮง
คนรุ่นใหม่นี่โอ้หลาย
แต่ว่า หลายแล้วก็
มาหลายครับ
แล้วคนมีกระตังนี่บัดนี้
อืมครับ
มีกระตังซื้อกันตัวละสองแสน
เจ้าสนใจ
สามแสนนี่ครับเออจัง พอหนึ่งจังซี่เราก็ล้อกันห้วย
อีดา
เออ
แล้วขายกำไร
ดุงไว้เพื่อน
ตัวหนึ่งเลี้ยงอยู่สามเดือนเนี่ยมันหัวได้รายกำไรเป็นแสนแล้วบัดนี้
ครับแม่นครับ
อันนี้ ดวงเราเนาะ
ครับก็เป็นอีกอาชีพหนึงเนาะครับเลี้ยงควายเสริม
อาชีพหนึ่งครับ เลี้ยงควายเสริม
รายได้เข้าครอบครัว
ครับหน้าเฮากับกับบ่หกพร้อมคันเฮาเลี้ยงควายนี่ครับเฮาบ่ต้องไปหาแนวมาตัดมาหยังยากมันก็กินของมันฉี่ออกมามันก็เป็นปุ๋ยเออ
ครับโอ้
เฮาก็ไปใส่หน้า
<laughs>
ใส่หน้าเขางามหญ้างามขึ้นมาเฮาก็ไม่สัตว์กินแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็หมุนกันไปจังซั่นล่ะครับ
ครับ
รายได้บาดในรอบปีมาก็ได้ลูกตัวนึงจังซี่เฮาก็สิเป็นละ สองหมื่น สามหมื่น คันตัวดีเนี่ยก็สิเป็นแสนแม่นบ่ล่ะ
อืม
เนี่ยก็ก็อยู่ได้ครับ ว่าวิธีผมเลี้ยงมาเกิดมาผมก็มาส่งลูกผมเรียนก็ย้อนควายได้แหละครับ
อืม
ส่งลูกก็ย้อนควายไถนาก็ย้อนควายล่ะบัดแต่ก่อนมันท่านี้เคียงจักกลคือซุมื้อนี้แม่นบ่
โอ้ ครับ
บัดเอาควายไถนาบัดนี้ส่งลูกมันก็ออกมาก็ขายให้ลูกไปโรงเรียนก็จบด้วยแหละครับปวสปวสอยู่ด้วยล่ะ
กระตัว
อ่า
ฝาก
อะไรได้
ฝากบัดนี้ฝากช่องจะพอเฮานี่จ้า
กูรวยเสียดัน
อ่าครับ
เออ
ครับ
มื้อนี้ก็
เออ
คอก
ขอฝาก
พอท้องสุกฟาร์มพอท้องสุก
โอ้แมงเอ้ย
ครับ
ฝากไว้นะครับคลิปนี้แหละครับ
อืม
มาได้ คลิปนี้แหละครับฝากพี่ฝากน้องเนาะ
เอาเอา ครับขอบคุณหลายๆที่หนุ่มน้อยหนามนคนรูปหล่อมาเฮ็ดรายการรายงานให้มื้อนี้ให้เดินทางตลอดปลอดภัย
หน้าดำ
จ้า
มาบัดรุ่นโหเราบ่เป็น
สาธุ
เราบ่เป็นหนุ่มหนามนนะบัดนี้เราเป็นคนมีกระตังเราเด้อบาทเนี่ยว่าเด้ครับ
สาธุจ้าขอบคุณครับจ้ามื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อต้องสุขเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเอื้อเฟื้อสถานที่คุยงานแล้ว
ว่าสิเลยครับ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 สุขกายธรรมดาคุณพระรักษาครับ
ขอบคุณทั้งแม่เราจ้า
ครับคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเจริญครับครับครับผม
จ้า สาธุจ้า ให้คลิปดีๆจ้าคุยงามคุยสายเฮาเนาะจ้าเนาะ
ครับครับครับ ผู้ไปก็มีโชคมีลาภครับเดินทางตลอดปลอดภัย
มื้อนี้หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำก็
บัว
ได้คลิปนี้แหละครับฝากพี่ฝากน้องครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อีตา
ครับ
ดา
หนุ่มหน้ามนต์ก็ขอลาแค่ส่ำนี้แหละครับ
อีตา ตาตา
ครับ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 สวัสดีครับครับผมตรงครับผม
คลิปหน้าพ้อกันไหม สวัสดีครับ